เจ็ดชายหาดอันตรายที่อย่าเผลอลงเล่นน้ำเด็ดขาด อันดับ เจ็ด Cape Tribulation ประเทศ australia ชายหาดที่อยู่ทางตอนเหนือของรัฐควีนแลนด์ เป็นรีสอร์ทริมทะเลที่มีชายหาดสีขาวที่น่าตื่นตาตื่นใจ อย่างไรก็ตามในท้องทะเลแห่งนี้เป็นที่อาศัยของแมงกะพรุน งูพิษ จระเข้ และนกขนาดใหญ่ที่มีความก้าวร้าวสุดๆ พวกมันทั้งหมดนี้พร้อมใจกันที่จะช่วยทำให้คุณได้รับบาดเจ็บแบบสาหัสกันเลยทีเดียว อันดับ หก Costa del Sol ประเทศ spain ชายหาดที่สวยงาม แสงแดดที่ร้อนแรง และแพ็กเกจท่องเที่ยวราคาสุดแสนประหยัด ทำให้มันกลายเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงวันหยุด แต่สถานที่แห่งนี้มีลมแรงและคลื่นที่พุ่งสูงมักทำให้เกิดการเสียชีวิตเป็นประจำทุกปี ถ้าจะให้ดีอย่าลงไปเล่นน้ำโดยปราศจากไลฟ์การ์ดที่อยู่บนชายหาดอย่างเด็ดขาด อันดับ ห้า Heard Island Beach ประเทศ australia เมืองเกาะเฮิร์ดของประเทศ australia มีชายหาดที่สวยงามล้อมรอบด้วยธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ ทำให้มันกลายเป็นชายหาดที่สวยงามแต่หนาวเย็นแบบสุดๆ เพราะมันอยู่ใกล้กับทวีปแอนตาร์กติก มันจึงเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ ถ้าหากคุณต้องการที่จะท่องเที่ยวชมรอบเกาะ อันดับ สี่ Gansbaai Beach แอฟริกาใต้ หนึ่งในรีสอร์ทที่ได้รับความนิยมอย่างมากในชายฝั่งทางตอนใต้ของแอฟริกาใต้ แต่มันก็เป็นเมืองหลวงของฉลามขาวนับพันๆตัวที่แหวกว่ายไปมาอยู่ใกล้ๆหาดทราย ระหว่างเดือนเมษายนถึงกันยายน นักท่องเที่ยวที่ไปเยือนสถานที่แห่งนี้มีโอกาสกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสามารถมองเห็นปลาฉลามจากบนชายหาด อันดับ สาม playa zipolite ประเทศเม็กซิโก ชายหาดบริเวณชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเม็กซิโก ถูกเรียกว่าชายหาดของคนตาย ด้วยเหตุผลจากกระแสใต้น้ำที่ไหลเชี่ยวมาก จนฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า ห้าสิบ รายในแต่ละปี ไม่น่าแปลกใจนักที่มันจะถูกจัดให้เป็นชายหาดที่อันตรายที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่ง อันดับ สอง hanakapiai beach hawaii ชายหาดที่ตั้งอยู่บนเกาะฮาวาย เกาะคาไว ถึงมันจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สุดแสนจะสวยงาม แต่มันก็มีด้านมืดที่หลายคนคาดไม่ถึง ด้วยกระแสน้ำที่รุนแรงมากๆ ทำให้นักว่ายน้ำที่เก่งกาจแบบสุดๆ ยังถูกพัดออกไปกลางทะเลโดยไม่มีโอกาสขัดขืนเลยแม้แต่น้อย หน่วยงานท้องถิ่นรายงานว่ามีคนจมน้ำตายณชายหาดแห่งนี้ไปมากถึง สามสิบ ราย ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมา อันดับหนึ่ง chowpatty beach ประเทศ india ชายหาดที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองมุมไบ ประเทศ india เป็นหนึ่งในชายหาดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศ แต่น่าเสียดายที่มันกลายมาเป็นหนึ่งในสถานที่อันตรายที่สุด และอัดแน่นไปด้วยปริมาณขยะสารพิษจำนวนมหาศาลจากเหล่านักท่องเที่ยวมือบอน